แต่หลายปีแล้วละ คันเป็น เขาเจ้าบอมาทำลายห้วยโคกลาดได้ได้โลละหกตัวเลยแหละกงแปะเลย สามตัวเอาเอาง่าย ทักกันที่อยู่หัน ลุกขึ้นมาจะมาเช้ามากลางกาแฟตีสี่ ตีห้าบิณฑบาตมันไกลบ้านย่างเขาป่าแต่บ่ท่านนั่นบน ป่าสชอดพุ่น มามาจุบเพื่อแปลงสิ ญาติแม่กับลูกบอกญาติบอกเลขเขาเขาเจ้าเขาเจ้าหักเขาที่ที่อยู่ เพราะว่าเขาเจ้าว่าเขาปฏิบัติถูกต้องหลายหลาย แต่แปลว่าสองสี่กับสองสี่สองสี่กับสองสี่บ้างจ้ะ ชุดนั้นเขาทั้งล่างทั้งบนบอกว่าเลขล่างสองสี่เด้อ แปดแปดเยาว่าเสียดบ่แม่นศูนย์แปดตัวออกทั้งสองสี่ออกทั้งศูนย์แปด นั่นด้วยล่ะ <laughs> จะว่าสร้างยังได้บวกบวก ผู้ต้มกระต้มผู้ตัวกระตัวอ้าวตัวไปหนี นั่นหนีเลย <laughs> บ่ได้พระองค์นึง ไปอยู่บ้านผู้ดอกไว้บ้านในพันดอน เลขเขาดูดูพันดอนก็ได้วัดป่า พอไปสร้างเงินวันนี้ใช้บ้านหวง พวกเลี้ยงสัตว์นั่นละหวงก็จะว่าให้เป็นเจ้าเลี้ยงสัตว์ บัดนี้เจ้าพ่อใหญ่เส้นเหียนเปิดให้เขาสร้างมัน สร้างแล้วถือเลขโอ้โหเขาเจ้าถือ สร้างแล้วแล้ว แม่ยายนึง ว่าแต่ว่างานขกับแปดสิบปีเราก็แปดสิบสอง พอมาหักเขาบ่เนี่ย โอ้ เหม็นคือหาอยู่มันมาหักแล้วว่าจะตีได้ใจเราตีกับเจ้า <laughs> เถ่าวันเดียวเส้นเหม็นละหาว่าในใจ บานี้พัด ใส่โทรศัพท์มันสั่นถามถามว่าเอาแบตไปเล็กๆอยู่ดิเท่าห้านะเอาวันลาเท่าแสงกระลิงเท่าแสง เท่าเพ่งเท่าแพ่งกระลิงก็สั่นเท่าแสงกระลิงละ ชาวไปเจ้าคนนี้ได้ว่านี่สายชาร์จว่าจะดอก ให้ก็น่าว่าจะดอกไป บาดให้ลูกเวอร์มาบาดเนี่ย หลวงพ่อให้โทรศัพท์ยายดิ เราขอวะเราขอก็ให้เล่าตัวว่าจะดอก บ่ได้ว่าจะเนาะเอาโทรศัพท์อ่าผู้ขาไปใช้ว่าบ่บ่เอาไปว่า บาดนี้เขาก็ด่าอะไรบ้าเนี่ยแต่บ้านเขามาด่า เขามาด่ายายนั่น เขามาส่ง <laughs> ต่อมาโอ้บ่ไหวดอกเว้ยเท่านี้สิทำให้เสียหายหนีเลย <laughs> ทางวัดแล้วล่ะหนีเลย เอาไปมากกะไปตักน้ำลมจะปากจางไตซ้ำแล้วก็ได้ <laughs> ดูเลยเป็นนี่ดีเนี่ยว่าจังว่าบ่จะให้คน มากระตองแง่แล้วมันอันตราย อันตรายหลาย จะมันเป็นจะบ่เป็นก็แปลว่าหลุดไป จะมันเป็น หลายคนแล้วดิ นี่มันว่าจะเข้านี่ก็ จักสิว่าจังได้ ถูกจักก่อน
ครับ ผู้ใดมาต้อแย่บ่ได้นี่เป็นเป็นน้ำพ่อใหญ่กุล่ามาเป็นโยมอุปถากบ่ครับผม
แต่ว่าเอาว่าง่ายเด้อ
ผู้ใดมาเฮ็ดน้ำบ่ดีนี่เป็นน้ำพ่อใหญ่กุล่าที่ว่ามาเป็นโยมอุปถากดูแลบ่ครับผม
ฮะ
ไอ้พ่อใหญ่กุล่าครับผมเว้าถึงเรื่องพ่อใหญ่กุล่าสู่ฟังแหน่
เพิ่นก็บ่มีหยังเด้ล่ะ เพิ่นมาเที่ยแรกก็ว่า มาขออุปถาก
ครับ
มันมียากพระจังเสีย บ่หาบ่มี พระอังเสียพระบ่นำกันได้เนี่ยบ่มี เลยบ่ขออุปถาก อุปถากกะ ไปบ่ซังอีกนี่ล่ะ ไปกับแม่ยายนี่ก็มาว่า อยู่สั้น อย่างมุ้ยใส่บุเขียนไว้ใส่บุ นี่สั้นยังมุ้ย สูงอยู่
ครับ
อยู่สั้นน่ะ สวรรค์ สวรรค์ไม่อย่างก็บ่จัก เพิ่นอยู่พูดว่าซั่น เพิ่นได้สั่งให้มาบอกว่าซั่น เพิ่นให้มาบอก เนี่ย อ๋อสวรรคาโลก
ครับผม
อยู่สวรรคาโลกว่าซั่น
ครับผม
<laughs> อยู่ไสบ่สวรรคาโลกอะ สวรรคาโลกว่าซั่นเพิ่นอยู่พ้นเพิ่นได้มาบอกว่าซั่น คันมันแม่นอีหลีหั่นเนาะ
ครับ
โอ้ขอมีความสุขกันแล้ว
ครับ
มีความสุขกันแล้ว อยู่สวรรคาโลก เพิ่นอยู่ แต่ว่าเพิ่นสิมาอยู่ อืม
อันเพิ่นใส่อันผู้
ไอ้เดี๋ยว
อันเพิ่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 นใส่ผู้หญิงมาหานั่นเพิ่นมาหามื้อใดครับผมที่เพิ่นให้มาบอกนั่นครับผม
เอาที่ นะ ผู้หญิง
ครับผม
ผู้หญิงบ่ฮู้จัก
อืม
นุ่งผ้า ผ้าอ่าผ้าถุงเงิน คิดสีแดง
ครับ
สีแดงแดงไล่สีไล่รองมึงสิแต่ว่าแดงไอ้อ่าเฮ็ดเป็นรูปยังไม่มันน้ำรองเกิดมาผู้หญิง
ครับ
ติดตีน ผ้าถุงติดตีนแต่ว่าหัวบ่รู้ นุ่งใส่เสื้อสี เอ่อสีขาวดอน
ครับ
มาบอก แต่ว่า ผมยาว มาบอก คนดำเขาเป็นคนดำ
ครับ
ดำแดงวันต่อไปผิวจำเจ้าเดี๋ยวละ
ครับ
ผิวจำเจ้าเดี๋ยวละดำแดง หน้าตากาบอกเท่าใด
ครับ
บ่เท่าใด แต่ว่าก็หากบ่เป็นอาญาติแต่ว่าก็บ่เท่าใด
อัน
นะ
ว่างหันคือปูสิเว้าหยังนั่นล่ะอีหยังเอาจังซี่อีหยังปูว่าจังใดก็ว่างหัน
ฮะ
ปูว่าจังใดว่างหันเอาจังซี่ปูว่าจังซี่
ว่างใด
อันว่างหันปูว่าจังซี่อะนะ เอาจังซี่นั่นไหมแม่นหยัง
เออ
ปูสิเว้าหยังว่างหัน
อันนี้นะ ตาแล้วก็เอาเอานี่ละเนี่ยโอ้ยการพวกผู้นี้เนาะ
ครับ
กันแบบปลอมตัวมาตัวตัวมาบอกกันผิดเด้
ครับ
คันปลอมตัวมาบอกกันแปลว่ามันสิออกยี่สิบเอ็ด
ครับ
คันเขาปลอมตัวมาบอกคันเขาบ่ตัว
ครับ
คันเขาบ่ตัว บ่ตัวหน้ากับตัวหลังแต่ว่าจะคิดชับตัวไหนเท่านั้นล่ะ
ครับ
<laughs> มันไปยังอ่ะมันมาเสียงเบิ่งมันคือกันนะคือกันกับมันแต่ก่อนคือกัน
ครับ
คือคือแต่ว่าผู้หญิง ผู้หญิงผู้อันหายๆอันผู้อันตรายอันที่บุกมันที่บุกกัน บ่เห็นแต่ว่ามีผู้อื่นมามานอน
ครับ
แต่ว่าเขาก็อาจจะเข้าอยู่แต่ว่ามันเกี่ยวตัวใดไปตัวใดตัวละ
ครับ
มันมาหกตัว มาเรียงกันเลย มาเรียงกันเลยมาเขาหกตัวเลย
อ๋ออัน อันอันหกโตนี่เลี่ยงกันบ่ปูสองห้าสี่กับสามหกเก้านี่เลี่ยงกันบ่
นี่แหละตัวนี้ตัวนี้มาอยู่ไทยเนี่ยตัวนี้มาไทยไปเลย
อ๋อมันเลี่ยงกันเลย โอ้มันเลี่ยงกันเป็นรางวัลที่หนึ่งเลยบ่ปู
เขาก็บอกว่ารางวัลที่หนึ่งเลย
โอ้ครับผม
เออ
โอ้ผมเขียนไม่สนะ สองห้าสี่สามหกเก้านี่เลี่ยงกันหกตัวเลยรางวัลที่หนึ่งเลยตัวสนะ
รางวัลที่หนึ่งเลย
โอ้ยปูผมเขียนไม่ก่อนบัดนี้ โอ้มันเป็นจังซี่ครับผม อ้าวเลี่ยงกันจังซี่ครับพี่น้องให้พี่น้องได้เห็นน้ำนี่เลี่ยงกันจังซี่ปูว่าโอ้ยผมเข้าใจผิด ครับผม อ่าหกตัวจังซี่ท่านที่ชื่นชอบแคปหน้าจอครับผม
รางวัลที่หนึ่งเลยล่ะ
ครับส่วนลอยหนึ่งนี่คือความฝันครับผม ปูว่ายี่สิบเอ็ดก็คือพอมันเข่ากับพันสองร้อยห้าสิบปี ของอายุพ่อใหญ่กุล่าแล้วมันสิออกกลับกันครับพี่น้องครับ อืม
แต่ว่าเราก็ดีดีเด้
ครับ
พ่อใหญ่
กุล่าครับ
อันเนี้ย
ครับ
พ่อใหญ่กูลาเนี่ย
ครับ
ดีดีดี แต่ว่าเราไปเราบ่บอก มันสิบอกอยู่ก็บ่จักลืม
ที่บ่ท่านบอกนี่คือเล่าบ่ท่านไปครับผม
แล้วมันเบา มันเบาตัวมันเบาหลายซุมื้อ
ที่ที่เล่าบ่ท่านท่านบอกนี่คือเล่าบ่ท่านไปครับผม
เราไปแล้ว
ไปแล้วบ่
เออเราไปแล้วแต่ไปแล้วบ่บอกเขา
ครับ
ไปอยู่สวรรคโลก
ครับสุวรรณคโลก
เขตเราอยู่พ้น
สุวรรณคโลก
จะพิเศษแล้วสวรรคโลกอ่ะ
ครับ
<laughs> ว่าคือเมืองดูดอนเลยเนาะ
ครับ
นั่นแหละ จะพิเศษละผมผมก็อยู่จากผู้หญิงผู้นั้นมาบอก
ครับ
เพิ่นอยู่สวรรคโลก แต่ว่าเอ้าไปไหนก็บ่บอกกันว่าเพิ่นสิกลับมาอยู่ว่าซั่นให้จากมาจังได
ครับผม เออ
กลับมาอยู่ว่าซั่น
ปูอีกเรื่องหนึ่งอันมี เอฟ ซี อยากถามว่าอันพระธรรมมิก อันไหนก่อนพระธรรมหยังก่อนปูเว้าเที่ยวก้อนนั่น
ฮะ พระธรรม
ครับ อันไหนเนาะผมเขียนไว้เนาะเดี๋ยว
พระธรรม
ผมเปิดเมืองก่อนเลยผมเปิดเมืองข้อมูลเก่าก่อน ใส่เนาะเนาะ อันที่ปู่เว้าเที่ยวก่อนนะพระ สั้นอันใดเนาะ พระธรรมมิกะละธรรมพระธรรมมิกราชน่ะ
โอ้ พญาธรรมิกราช
เออพระยาธรรมมิกราชนี่เว้าสู่ฟังเนี่ย
โอ้
อัน เอฟ ซี
คาถามิกราชพระธา
อยากรู้จัก
มันมีแต่คาถาบ่เห็นโต
เพิ่นไป search มั่งมันบ่เห็นประมาณนี้แหละ
เออ
search มั่งนี่บ่บ่มี
อันนี้ คอยฟังต่อไปคอยทำคอยฟัง
เต้
เออก็ไปคอยฟัง
โอ้เกินสู่ฟังนะปู่
พญาธรรมิกราช
บาดนี้ เอฟ ซี เห็นปั๊บจังซี่
เออ
พอปู่เว้าปั๊บกับไป search มั่งมันบ่มี
แต่ว่า แต่ว่านั่นเนาะ
ครับเว้าสู่ฟังนะครับผมนิมนต์ครับ
อ่าพวก ผมทั้งหลายพวกญาติเป็นทั้งหลายก็เจ้าก็ว่า มันอยู่ใส คาถาพญาธรรมิกราชว่าซั่น
ครับ
หัวใจพญาธรรมิกราชหาอยู่ว่าซั่น
ครับ
เพิ่นบัญญัติไว้ เพิ่นก็บอกอยู่บัญญัติไว้น้อยๆน้อยๆ เท่านั้นว่าซั่น
ครับที่ที่ว่า
บัญญัติไว้ติ๊กเดียวว่าซั่นแต่ว่าเออ
ปูปู ปูไปเห็นอยู่ในอันใบล้าน
บาดเดี๋ยวมันอยู่ในยอดธรรม
ครับยอดถ้ำนั่นแหละ
ไปหาเห็น
ครับผม
แต่ว่าปูนเฮาจะแจ้งก็เฮาก็บ่จัก ปูนเฮาเห็นก็เฮาก็เจ้าก็บ่เปิดเผยก็บ่จัก
ครับ
แต่วันนี้ผู้เฮารู้จักกันผู้เยาว์ผู้เฮารู้ดีรู้ชั่วกันอยากบอกให้ฟังซื่อ
ครับ
แต่ว่ากายยังบอกคาถาบ่ได้เดี๋ยวก่อน
ครับผมจังเอาบอกปู
พยายามมีกระดาษนา
ครับผม
ปฏิบัติญาไปว่าอยู่เด้ เพราะว่าผู้ใดได้ เมื่อก็ดีแล้วผู้ใดก็ จะทุกอย่าง พยาธรรมิกราชใหญ่กว่าทุกอย่างเด้
ครับ
แม่นบ่ล่ะ ใหญ่กว่าทุกอย่าง ปกครอง โลกสวรรค์โลก มนุษย์โลก นรกโลกพรหมโลกอย่างบนนี้พญามิกราชบ่เป็นอย่างปกครองเบิด เพิ่นปกครองเบิด ผู้ใดได้คาถาพญามิกราช ตับตำรออายุยืนว่าซั่น โอ้ยสาธุคันเป็นใดก็เห็นเพราะเห็นอ่าหน้าพระเมตตาจะกันทอ <laughs> ที่จะได้ละแม่ พญาธรรมิกราช โอ้ ก็เห็นหมดเดียวอีเดีย ทุก ทุก ทุกหนังสือทุก อาริยบท คอยเรียนมาคอยอ่านมานี่ ใช้กระสัง บ่มี มีอยู่ในนอดทำวันเดียว ผลมูอยู่ซ้ำ ผลมูอยู่ทำ ผลมูอยู่ อ่าจักขุวิญญาณโสตวิญญาณวิหารวิญญาณชิวหาวิญญาณมโนวิญญาณมันผลอยู่หัน ทำให้บาลานกาเปีย มีอยู่เพียนาเพีย มันนาพี่พูดอ่ะ ขอมาอ่านเบิ่ง อ่านจนเบิดตะกี้ข่อยตาดีข่อยอ่านได้เด้ข่อยเขียนได้เรียบร้อยตัวยังข่อยเขียนได้อ่านได้ อ่านไปมาก็ได้เขียนไว้ เปิดแจกแชนไว้เปิดช่องแชนไว้ หัวหัวใจ อภายาธมิกราชคาถาพายาธมิกราช ผู้ใดได้ จะเป็นท่านท่านนา จะได้โทษ ผู้ใดกระจมผู้ใดกระจาถูกพยาธมิกราชคุ้มครอง มนุษย์ฝ่ายใดกันขอให้พยาธมิกราชคุ้มครองเด้ออายุบันยืน ก็เจ้ากระจารึกไว้อยู่ ผู้ใดได้อายุบันยืนว่าซั่นก็เลยโทษแม่ละโทษก็เลยเขียนไว้นะ <laughs> เขียนไว้กับพระทองว่าจุเมื่อ ร้อยแปดร้อยแปดร้อยแปด